กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะจ๊ะ กะคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อจ้ะมาพ้อกันน้องแมวนะจ๊ะเนาะ มาพี่น้อง กินอันยำเล็บมือนางกัน Nang Mew นะจ๊ะเนาะ มะเขือม่วงพี่น้องจ๋า มะเขือม่วงนะจ๊ะแล้วก็ มะระมะระจีนผักพายฝรั่งผักผักพายหน้าน่ะผักพายผักพายอัน น้อยอ่ะที่มันเกิดตามไร่นาน่ะพี่น้องจ๋า มันเกิดตามงานหน้านะ ผักพายน้อยเนาะบ้านเฮาว่าเนาะ มา ยำเล็บมือนางใส่วุ้นเส้นใส่อัน อันนั้นที่ว่าเล็บมือนางที่แกะน่ะพี่น้องจ๋ามึงนึกแม่ต้มโดนผลมันเปื่อย <laughs> ลมลืมพี่น้องเอ้ยข้าตั้งแต่อยากน้ำโทรศัพท์น้ำเพจ อืม แซ่บ อืม หอม เอามาปลูก จับเอา จับให้ อากาศดีดี ขนาดน้อยหน่อยมันยัง ยังเหนียวเลย แถวบ้านเพิ่นน่ะ เรื่องน้อยๆ อืม เจ้าขมอืมก็มะเขือคืนบ้านเฮาเลย ใส่มือนำจ้ะ อืมแซ่บเนาะ อย่าฟ้าวท้อเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเมื่อสุขุสุคนแล้วก็อย่าฟ้าวเบื่อ Nang Mew เด้อ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะเนาะ ก็สู้ๆไปจ้า สักมื้อหนึ่งไม่ต้องเป็นมื้อของเฮาเนาะ อืม สวน อากาศดีแฮง มื้อนี้ยี่สิบสององศาจ้ะ แต่ว่ามื้ออื่นน่ะสิลดลงมาเหลือสิบสาม สิบสามองศา ฝนก็สิตกนิดๆอยู่จ้ะ อืมครับพี่น้องอืม อ๋อ กระเทียม ครับ จ้ะ เครื่องโลเลยเนี่ยพี่น้องเอาตีนไก่เนี่ย น้ำมันซื้อมากิโลหนึ่งนะ แต่ว่าเฮ็ดเอาเครื่องโล ไอ้เครื่องโลกอะ ไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะจ้ะใส่น้ำยาขนมจีนนะ อืม เนี่ยเนาะ แต่ว่ามันหินหินคือมะเขือหินบ้านเฮาเลยพี่น้อง แซ่บ ใช่มั้ง สุดยอดมาก นก หนวกหู เลี้ยงนกเลี้ยง ปลา โอ๊ย อืม แล้วก็ลูก ยิ่งเห็นเจ้าของมาโอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม ครับ อืม อากาศ ส่ำเราเปิดแอร์พี่น้อง อากาศดี อากาศน่ะ ส่ำเราเปิดแอร์นี่แหละ ครับ มักกินจ้ะ แล้ว ผักไม้ภาษาอังกฤษเขาว่าหยังบุ พอดีกินเลย ขึ้นตามระดับน้ำจ้ะ น้ำลึกมันก็ยาว น้ำตื้นก็สั้น ถ้าเอามาปลูกอ่ะ ใส่น้ำหลายๆพี่น้อง ให้มันขึ้นตามระดับน้ำเนาะ พืชในน้ำ แม่นปะ มาให้พี่น้อง เบิดจานสวดจานจุ่มบุ่มกับเบิด อืม ไปแล้วค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หน่อยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ